สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันครับ เป็นแนวทางเยอรมันเมื่อคืนเยอรมันเด่นหนึ่งยังมานะครับแต่เจาะไม่มานะครับ เจาะไม่มาไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ก็ต้องขออภัยสำหรับขาเจาะขารูดก็รวยไปนะครับ ขารูดยังมานะครับ เยอรมันมาเด่นมา2วันติดนะครับวันจันทร์เจาะเมื่อวานนี้เข้ารูดนะครับ เยอรมันประจำวันที่30นะครับส่งท้ายสิ้นเดือนนะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดู ไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้และที่สำคัญครับถ้ามีโฆษณาครับรบกวนจะกดข้ามครับคลิปผมไม่ได้ยาวมากครับพวกเยอรมันพวก หุ้นที่ไม่ใช่หุ้นหลักเต็มที่ไม่เกิน2นาทีครับฟังเถอะครับเชื่อผมเพราะบางตัวเลข ไม่ได้พิมพ์ลงไปนะครับและอย่างบางครั้งเราบอก ตัวแปรอีกแปรตัวเราบอกอีกตัวแปรนึงหมายถึงว่าบอกความน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ วันนี้เด่น1ครับ61 71 91 68 78แล้วก็98ครับ100มัด8ครับ ครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นเยอรมันครับหุ้นเยอรมันถามว่าเน้นอะไร น่าจะ1767ผมว่าไอ้17กับ16ผมว่าชอบ แต่เขาชอบหรือเปล่าไม่ทราบครับเขาชอบเราหรือเปล่าไม่ทราบ <laughs> ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นเยอรมันออกผล 22:50 น.โดยประมาณครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีดาวโจนส์ครับดาวโจนส์ยังงมต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ